สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ ในหัวข้อการบวกการลบเศษส่วนนะคะ โดยครูขวัญค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ การบวกลบเศษส่วนนะคะ ทีนี้มีหลักการยังไง คุณครูจะร้องเป็นเพลงให้ฟังนะคะ หนึ่งรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม การบวกการลบเศษส่วน ตัวส่วนต้องมีส่วนเท่ากัน บวกลบแต่เศษเท่านั้น บวกลบแต่เศษเท่านั้น ส่วนตัวส่วนนั้นมีค่าคงเดิม ส่วนตัวส่วนนั้นมีค่าคงเดิม อ่ะ อันนี้คือหลักการจำง่ายๆสั้นๆ แต่ใช้ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูค่ะ การบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน มีวิธีอะไรบ้าง หนึ่ง คูณเข้าค่ะ สอง คูณไขว้ค่ะ สาม ตารางการคูณค่ะ ต้องเลือกใช้ตามความเหมาะสม ซึ่งจะเหมือนกับการเปรียบเทียบเศษส่วนนั่นเองนะจ๊ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างนะคะ จงหาผลบวกของเศษเจ็ดส่วนแปดบวกด้วยเศษสองส่วนสามค่ะ ทีนี้การบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันนะคะ เรามาเลือกใช้วิธีว่าเราจะคูณเข้าคูณไขว้หรือตารางการคูณ มองจากลักษณะของโจทย์นะคะ ดูที่ตัวส่วนนะลูก แปดกับสาม ไม่มีอะไรมาหารได้ เพราะฉะนั้นให้ใช้การคูณไขว้นะคะ ก็คือเอาเศษเจ็ดส่วนแปดค่ะ คูณกับเศษสามส่วนสาม คูณไขว้คือเอาส่วนของอีกด้านหนึ่งคูณเข้าทั้งเศษและส่วน อ่า ก็จะบวกกับเศษสองส่วนสามนำส่วนของอีกด้านหนึ่งนำเศษ เอ่อ นำส่วนของอีกด้านหนึ่งคูณเข้าทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็คือเป็นเศษสองส่วนสามคูณกับเศษแปดส่วนแปดค่ะ อ่ะ ทีนี้ลองมาคูณนะคะ เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด ส่วนแปดสาม ยี่สิบสี่ค่ะ แล้วบวกกับแปดสอง สิบหก แปดสาม ยี่สิบสี่ ส่วนเท่ากันแล้ว บวกลบแต่เศษเท่านั้น อ่า เพราะฉะนั้นบวกลบเฉพาะเศษนะคะ ยี่สิบเอ็ด บวกสิบหก จะได้เท่าไหร่คะ จะได้เป็นเศษสามสิบเจ็ดส่วน ยี่สิบสี่ ตอบเลยได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเวลาเราตอบนะคะ เราจะไม่ตอบเป็นเศษเกินนะคะ แล้วสุดท้ายเราต้องทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ หนูอันนี้เป็นเศษเกินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก่อน ยี่สิบสี่ หนึ่ง ยี่สิบสี่ ขาดอีกเท่าไหร่คะ ก็คือเอา สามสิบเจ็ด ลบ ยี่สิบสี่ เหลือ สิบสาม ก็คือเศษ สิบสาม ส่วน ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ อันนี้คือวิธีการคิดนะคะ แล้วก็เนี่ยก็ใส่คำตอบนะคะ ตอบตอบ ตอบเป็นตัวเลขไทยค่ะ จำนวนเต็มหนึ่ง เศษสิบสามส่วนด้วย ยี่สิบสี่นะคะ ผ่านไปแล้วหนึ่งข้อ ไม่ยากเลยค่ะ มันอยู่ที่เราเลือกใช้วิธีการให้เหมาะสม แค่นั้นเองนะคะอ่ะทีนี้มาดูค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ จงหาผลลบของเศษสิบสี่ส่วนสิบแปดลบเศษห้าส่วนสิบสอง เอ๊ะนักเรียนบอกครูว่าหนูใช้คูณไขว้ได้ไหม ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้นะคะ หนูก็เอาสิบสองไปคูณทั้งเศษและส่วน แล้วลบกับนำสิบแปดไปคูณทั้งเศษและส่วน แต่เท่าที่ดูตัวเลขมันเยอะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้วิธีการอื่นได้ เพราะว่าเราดูแล้วว่า สิบแปด กับ สิบสอง หก หารได้ สอง หารได้ ในเมื่อมีตัวมาหารได้นะคะ เราสามารถใช้วิธีการทำในรูปของตารางการคูณนะคะ อ่า เราลองมาทำด้วยกันนะคะ ตารางการคูณของตัวส่วนนะคะ ก็คือทำตารางการคูณของแม่ สิบแปด และแม่ สิบสอง ค่ะ คูณสอง คูณสาม คูณสี่ อ่ะ ทำเผื่อไว้นะคะ สิบแปด หนึ่ง สิบแปด สิบแปด สอง สามสิบหก อ่ะ มองแล้วน่าจะได้แล้ว สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก เพราะฉะนั้นทำส่วนให้เท่ากันคือทำส่วนให้เป็น สามสิบหก ค่ะ อ่ะ มาทำต่อนะคะ เศษ สิบสี่ ส่วน สิบแปด สิบแปด คูณ สอง เป็น สามสิบหก ใช่ไหมคะ ตามที่เราหามาแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนก็คูณ สอง ทั้งเศษและส่วนค่ะ ลบกับเศษ ห้า ส่วน สิบสอง ดูต่อ สิบสอง คูณอะไร สิบสอง คูณ สาม นั่นเอง คูณ สาม ทั้งเศษและส่วนค่ะ ทีนี้มาทำต่อนะคะ สิบสี่ คูณ สอง เป็น ยี่สิบแปด ส่วน สามสิบหก ลบด้วย ห้า สามสิบห้า ส่วน สามสิบหก ค่ะ อ่า ส่วนเท่ากันแล้วนะคะ บวกลบแต่เศษเท่านั้นก็คือเอา ยี่สิบแปด ลบ สิบห้า นะคะ ก็คือจะมีค่าเป็นเศษ สิบสาม ส่วน สามสิบหก ค่ะ เศษ สิบสาม ส่วน สามสิบหก เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง อ่า เป็นแล้วใช่ไหมคะ เพราะไม่มีอะไรหาร สิบสาม และ สามสิบหก ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตอบได้เลย ต่ออบตเป็นตัวเลขไทยเหมือนเดิมนะคะ เศษ สิบสาม ส่วน สามสิบหก ค่ะ อ่า ผ่านค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สามนะลูก จงหาผลลบของ สี่ ลบด้วยเศษ หก ส่วน สิบห้า ค่ะ เอ๊ะ อันนี้จะลบยังไงดีนะ เราไม่มีตัวส่วน ทีนี้ สี่ เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะ ปสี่เรียนแล้วนะ จำนวนเต็มมีส่วนเป็นอะไรคะ จำนวนเต็ม จะมีส่วนเป็นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นกลายเป็นเศษสี่ส่วนหนึ่งลบกับเศษหกส่วน สิบห้า ค่ะ อ้าว ทีนี้เราจะใช้วิธีการอะไรดีเอ่ย คูณเข้าคูณไขว้ตารางการคูณเท่าที่มองแล้วก็คือใช้การคูณเข้านะคะ คูณ เศษสี่ส่วนหนึ่งด้วย เศษสิบห้าส่วนสิบห้านะคะ เพราะว่าหนึ่งคูณสิบห้าก็คือมีค่าเป็นสิบห้าเพราะฉะนั้นอันนี้มีค่าเป็นสิบห้าอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ สิบห้า สี่เป็นหกสิบนะคะ สิบห้าคูณหนึ่งเป็นสิบห้านะคะ เพราะฉะนั้นลบกับเศษหกส่วนสิบห้า หกสิบลบหกเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเศษห้าสิบสี่ส่วนสิบห้ามันก็จะกลายเป็นเศษเกินนะคะ เพราะฉะนั้น ทำเศษเกินในรูปจำนวนคละค่ะ สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สอง สามสิบ สิบห้า สาม สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นได้จำนวนเต็มสาม สิบห้า สาม สี่สิบห้า เอาห้าสิบสี่ลบสี่สิบห้าเหลือเท่าไหร่เหลือเก้าเพราะฉะนั้นเศษเก้าส่วน สิบห้าค่ะ อ่านักเรียนมาดูต่อนะคะ ตรงนี้มันสามารถหารได้อีกค่ะนะคะ ตรงนี้ เก้ากับสิบห้าอะไรหารได้สามหารได้ใช่ไหมคะทำให้อยู่ในรูปสองเศษส่วนอย่างต่ำ สาม สาม เก้า สาม ห้า สิบห้าค่ะ เพราะฉะนั้นจะได้คำตอบเป็นสามเศษสามส่วนห้าค่ะ อ่าทีนี้เราก็มาตอบนะคะ เป็นตัวเลขไทยเหมือนเดิมเลยลูก ตอบ จำนวนเต็มสามเศษสามส่วน ห้านะคะ อันนี้ก็ไม่ยากค่ะ ตัวอย่างวันนี้มีสามข้อนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดค่ะ รอบที่แล้วมันค่อนข้างยากนะคะ เดี๋ยวเราสอนอีกครั้งหนึ่งตอนเจอกันที่โรงเรียนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างของการทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ ทีนี้ครูสั่งแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะ